หนูนะคะกับเอ่อแฟนนะคะได้แต่งงานกันมาแล้วหกเดือนนะคะแล้วรู้สึกว่าทุกครั้งที่หนูมีเพศสัมพันธ์กับแฟนก็จะรู้สึกว่าเจ็บมากแล้วพอถามแฟนเขาก็บอกว่าเจ็บหนูก็เลยไม่กล้าที่จะมีเพศสัมพันธ์กับเขาอีกเลยอะค่ะทั้งๆที่เรามีเพศสัมพันธ์กันแค่ห้าหกครั้งเองอะค่ะเอ่อหนูจะทำยังไงดีคะ
กัน
อันนี้ปกติไหมครับคุณหมอหรือมันจะเจ็บแค่ช่วงแรกๆอันนี้ผมก็บอกหกเดือนนะ
ครับเพราะว่าเพิ่งแต่งงานหกเดือนนะครับแล้วก็เท่าที่ฟังดูก็คงเสียงก็อายุยังไม่มาก แล้วฝ่ายชายก็อาจจะยังไม่มีประสบการณ์เท่าไหร่นัก
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนที่สุดครับอวัยวะเพศของหญิงเนี่ยนะครับ ตรงหูรูดตรงปากช่องคลอดเนี่ย
ครับ
มันเป็นกล้ามเนื้อซึ่งมีความแข็งแรงและยืดหยุ่นได้มากจริงๆง่ายๆที่สุดคือยกตัวอย่างเวลาคลอดบุตรเห็นไหมศีรษะลูกทั้งศีรษะนี่ก็คลอ้ดมาได้เพราะฉะนั้นมันมีความมีความยืดหยุ่นอยู่สูงมาก
โอ ครับ
ขออนุญาตท่านผู้ชมแล้วกันนะอย่าผมหยาบคายเลยท่านผู้ชมมาสังเกตดูรูจมูกเราสิครับ นี่ก็คล้ายๆกัน นิ้วก้อยผมก็แยงเข้าไปได้ นิ้วโป้งก็แยงเข้าไปได้เพราะมันมีความสามารถยืดหยุ่นได้เยอะแยะนะนี่นี่ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ
อืม อืมแค่นี้แค่จมูกอ่ะ
ครับนะ แต่แน่นอนที่สุดครับว่า เวลามีเพศสัมพันธ์โดยเฉพาะในคนที่เพิ่งแต่งงานหรือเพิ่งเพิ่งมีประสบการณ์นี้ใหม่ๆเนี่ย อาจจะเพราะว่าความกลัวความวิตกกังวลต่อความเจ็บปวดในการมีเพศสัมพันธ์เนี่ยมีเยอะเหลือเกิน
อืม
โชคดีนะครับเจ้าของคำถามรายนี้ที่ยังร่วมเพศได้ถึงแม้จะเจ็บ
บางคนนี่
เชื่อไหมครับว่ามีเจ้าสาวจำนวนไม่น้อยทีเดียวนะครับที่แต่งงานกันสองปีสามปีสี่ปีผมมีรายหนึ่งแต่งงานสิบปีแล้วเนี่ยครับ ยังร่วมเพศกันไม่ได้เลย นะ
สิบเดี๋ยวขอโทษคุณหมอสิบปีเหรอฮะ
คุณฮาจะสงสัยเอ๊ะมีแต่สมสู่ก่อนสมรส
นั่นน่ะสิ <laughs> มีแต่ได้กันก่อนแต่
อันนี้สมรสแล้วยังไม่สมสู่ ก็เพราะอย่างนี้เขาเป็นโรคชนิดหนึ่งเลยที่เรียกว่า วาจานิสมุสคือกลัวจนปากช่องคลอดนี่มันหนีบไว้แน่นเลย
หัวใจนิสมุส
นะปากช่องคลอดนี่มันหนีบไว้แน่นจนไม่มีอะไรล่วงล้ำเข้าไปได้เลยครับนะ
อืม
สามีบางทีต้อง มอมยาก็แล้วมอมเหล้าก็แล้วดูหนัง เอ็กซ์ ก็แล้วพาไปภูเก็ตพาไปเชียงรายเปลี่ยนบรรยากาศก็แล้วมุดเข้าโมเตลแล้วไม่ได้ผลเลยเพราะถึงเวลานี้จริงๆเธอจะเกร็งจนไม่มีอะไรสอดเข้าไปได้เลยรายนี้นี่คงคงเกร็งเหมือนกันแต่เกร็งไม่มากไม่ยังพอสอดใส่เข้าไปได้แต่ก็เจ็บมาก
แต่ก็เจ็บอ่า
ง่ายที่สุดครับ relax นะครับ relax คือหมายความว่าต่อไปนี้นี่สมมติยกตัวอย่างง่ายๆคือ เวลาคุณมีเพศสัมพันธ์เนี่ยความกลัวที่จะมีการสอดใส่ทำให้คุณเจ็บ มันเกร็งก็เจ็บหรือไม่ก็อาจจะเพราะความกลัวลึกๆกลัวการคลอดบุตรก็ได้ทำความเข้าใจตัวเองเรื่องพวกนี้ซะก่อนแล้วสองนี่คือตัดปัญหาเรื่องที่จะมีการสอดแทรกที่จะทำให้เจ็บเนี่ย
ครับ
คู่นี้ในเมื่อคุณแต่งงานกันแล้วเนี่ยผมแนะนำว่าเดือนนี้ทั้งเดือนลองไม่สมสู่ คือไม่พยายามที่จะเอาองคชาตนี่สอดเข้าไปแต่ให้แสดงความรักต่อกันมากๆเรียนรู้การให้ความสุขในการแสดงความรักภายนอกต่อกัน
เล้าโลมอย่างเดียว
กอดจูบเล้าลม เมื่อ ห้ามแล้วไม่ให้มีการ สมสู่
ครับ
นะเพราะฉะนั้นทั้งคนคนสองคนก็สบายแต่ว่าฝ่ายหญิงก็สบายใจมายังไงวันนี้เนี่ยถ้าทำตามสัญญาฉันไม่ต้องเจ็บก็สามารถที่จะผ่อนคลาย
ไม่เจ็บ
และสามารถที่จะมีอารมณ์ร่วมเข้าไปได้นะครับ
อืม
ทำงี้บ่อยๆเข้าเนี่ยก็จะค่อยๆยก ความกลัวนี้น้อยลงน้อยลงนะครับ
แม่ชั้นเชิงเด็ดขาดแล้วจะแนะนำใช้อุปกรณ์หล่อลื่นไหมครับคุณหมอถ้าจะถ้าจะมี
อันนี้ก็มีส่วนช่วยนะครับอันนี้ก็มีส่วนช่วยแต่ว่าจริงๆแล้วธรรมชาติให้เราอยู่แล้วนะครับคุณฮาร์ท
ครับ
ไม่ว่าหญิงก็ชายก็ตามเนี่ยถ้าเรามีอารมณ์เพศถูกเร้าขึ้นมาเนี่ย ในหญิงก็จะมีน้ำเมือกหล่อลื่นในช่องคลอดซึ่งค่อยๆจะซึมออกมาจนเปียกชุ่มในผู้ชายก็จะมีน้ำหล่อลื่นคือธรรมชาติให้อยู่แล้วนะครับ
อืม ครับคุณหมอนี่เป็น the man of science เป็น นะฮะเอ่อ
อธิบายอย่างชัดเจนนะคะ
เออเป็นมนุษย์ เป็นมนุษย์วิทยาศาสตร์แต่เชื่อในธรรมชาติ นับถือจริงคุณหมอ <laughs>